ตื้อดื้อ
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว ฟ้าอารามขึ้นคลองแทน
ไม่ยอม เราให้เตี่ยวก๊กเราแพ้อย่างเดียวไม่ได้ครับ เราต้องมาเป็น เอ ดี ซี ให้เพื่อนต่อไป หลังจากที่เชื่อใจทีมจนโดนด่า ไม่ ไม่ใช่จนแพ้จนโดนด่า ก็คือเชื่อมั่นในลิปโป้มากนะครับว่า ยังไงมันต้องแก๊งกันสองคนได้ เพราะปกติตอน ซี พี ที นะ ผมเล่นลิปโป้ก็แก๊งสองคนได้ แต่คือไม่นึกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เออเศร้าเพื่อ นะครับ มันต้องมีบ้างแหละนะครับ มีไหมใครเล่นโมบ้าไม่เคยโดนด่า มี <laughs> พูดพูดเพื่ออะไร โอ้ นะครับ มันต้องผ่านประสบการณ์แบบนี้มาบ้างนะครับ ผมเลยไม่ซีเรียสฮะ โดนด่าก็โดนด่าดิ มันไม่รู้จักเราซะหน่อย เออ สักพักลงคลิปไป เอ้ย มึงนี่เอง ตัวตัวกูเปล่า เออ เออ อ่ะ ชิบหายแล้วกู โอ้ ชีวิต ถอยทัพเถอะ เชื่อผม
สงครามเริ่มแล้ว
เชื่อพี่ไอ้หนู
โจมตีทั้งกองทัพ
นั่นแหละ ถอยทัพไป
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง ถอยมา ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดไอ้หนู
ฟ้าครามสิ้นสุดฟ้าอารามขึ้นคลองแทน
แต่มาคนเดียวอย่างนี้ <laughs> กวนอูบอกกูกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เออ กวนอูยังทิ้งครับ นี่แหละครับ ความรักของทีมนะฮะ
เกราะคือชีวิตข้า แผ่นดินจงเจริญ
ขอคุมเลนล่างแล้วกันนะครับ เพราะว่าเลนบนก็ ดูๆแล้วก็มีสองสองครับ เราไม่อยากจะสอดใครนะฮะ
เดินตามโชคชะตา แผนการใหญ่จงสำเร็จ
มันจะทำให้ทีมอีกฝ่ายหัวร้อนนะครับ จริงๆเนี่ยผมเล่นไม่เคยทำใครหัวร้อน หรือเปล่าวะ นะฮะ จริงๆเนี่ยเราไม่ควรจะไปสอดเรื่องเลนบนนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ย เขามี เนี่ยฮะ เขามี สองต่อสองอยู่แล้วนะครับเราจะไปสอดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะฮะเนี่ย
ฟ้าครามสิ้นสุด ฟ้าอารามขึ้นคลองแทน
เนี่ยเราไปลาดใครเขาอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่
บัญชาการฝ่ายศัตรูตายแล้ว
เห็นว่าผมยังไม่เอาคิวเลย สัตว์เอ้ยเสียสกิลฟรี อืม อืม มันจะไปลาดใครอย่างงี้ก็ไม่ได้ ไม่ถูกครับไม่ถูก
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
เนี่ย เออ สองหนึ่งอย่างงี้ก็ไม่ใช่ เขาจะหัวร้อน เขาจะหาว่า อะไรว่าเก่งแต่ลุมนะฮะ แล้วเขาก็จะไม่รู้นะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยลุมคนอื่นมาก่อน นะครับ นะฮะ
พ่อบุญธรรม
บัญชาการฝ่าย
เกราะคือ
โดน
ศัตรูตายแล้ว
ชีวิตข้า แผ่นดินจงเจริญ
โอ้ย ปล่อยสกิลจนมานาหมด คนที่ตอบได้คืออะไรครับ Exit สอง โอ้โห
เดินตามโชคชะตา แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
กูเดินตามโชคชะตาจนกูจะตายห่าแล้วนะ
บัญชาการฝ่ายเราตายแล้ว
ชะตากรรมบอกว่ากูใกล้ตาย เออ
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง นี่คืออาจารย์จำไว้ไม่ใช่แล้วชิบหาย โอเลนบนแหลกแล้วเลนบนเลนบน เลนบนมีกี่ตัวเรายิ่งไม่ชอบเสือกอยู่ด้วย เราไม่อยากจะไปส้มกับใครนะครับ
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว
ใช่ป่าวว่าส้มแปลว่าเสือกป่าวะ
ฟ้าอารามขึ้นครองแทน
ชิบหาย จำผิดป่าวะจำผิดนี่แป๊กเลย ใครที่แม่งรู้ความหมายเอ้ยพี่แม่งมั่วอ่ะชิบหายละ เอาเป็นว่าเผือกดีกว่าครับเรียกว่าเผือกจะง่ายกว่านะฮะ
เดินตามโชคชะตา
ที่ต้องไปจำอะไรให้แม่งรกสมอง
แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
นะฮะ เพราะว่าเผือกจะง่ายกว่า ฝั่งนั้นมีแต่ตัวอันติเกรียนๆไว้
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
กูไม่กล้าเข้าเลยเนี่ยเมื่อกี้ก็โดนอันติไล่ตูดมาชิบหาย โอ้โน ป่าใครมึงดูด้วยป่าใครนี่ป่าใคร ป่าใครสัตว์ป่าใคร
เกราะคือชีวิตข้า
เดี๋ยวเสี้ยนเล่นมัน
แผ่นดินจงเจริญ
เอาเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างค้าง เดี๋ยวเซียน บางอาจมาฟาร์มป่าเราช่างกล้า เออเรายังไม่เคยไปฟาร์มป่ามันเลยนะ เออ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยฟาร์มป่าคนอื่นเลยนะครับจริง
เดินตามโชคชะตา แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
ๆและคลิปที่แล้วคืออะไร คลิปที่แล้วคืออะไร อือฮึ มีไหมไม่มี เอาหน้าเข้าไปอย่างเดียวแหละไม่งั้นโดนอันติสวน ไง ไง
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้วฟ้าอารามขึ้นครองแทน
เออ เอา โดเพื่อน ลาก่อนเพื่อน นายเป็นเพื่อนที่ดีจะไม่ลืม
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
ดีมากกวนอูกูวิ่งละ
ฝ่ายเราได้รับการโจมตี หอคอยยิงฝ่ายเราได้รับการโจมตี
เจ้าเซียนทำไร เฮ้ยหวัดดีเจ้าเซียน ป้อมเกือบแตก
เดินตามโชคชะตา แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
กูเดินตามโชคชะตาแล้วป้อมกูจะแตกอยู่แล้ว โชคชะตาความไม่ ชะตาคือป้อมกูจะแตกพอใจกับโชคชะตาใช่ไหม
หอคอยยิงฝ่ายศัตรูได้ถูกทำลาย
เกราะคือชีวิตข้า แผ่นดินจงเจริญ
โอ้ไอ้เฮ่
บท
มานี่ดี มาดี
ฟ้าครามสิ้นสุด
มาดี
ฟ้าอารามขึ้นครองแทน
มันจะพุ่งไปไหนเราเตี๋ยวเซียน เพื่อนตายฟรี ถอยทับ ถอยทับ ใช่เรื่องไหมนะกูได้คิวตัวเดียว ใช่เรื่องไหม
เดินตามโชคชะตา
โอ้ยแหลก
แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
เบื่อเน็ตนี้จังเลย อยากได้ Wi-Fi เร็วๆแล้ว อืม อย่าไปร้ายใครเขามันไม่ดีหรอกจริงๆอะ
กรอบคือชีวิตข้าแผ่นดินจงเจริญ
นะ โอ้โห แม่งล้อมชิบหายห่วงเย่อิง
พ่อบุญธรรม
หนึ่งตัว
ข้าขอ
ชาการฝ่ายศัตรูตายแล้ว
เป็นเช่นนี้ทั้งหมดฟังคำสั่ง
โอ้โหแล้วกูวางอันติทำไม เออ บังอาจมา จะมาฟาร์มป่าเราหรือเปล่า เออ บังอาจมาก เรายังไม่เคยฟาร์มป่ามันเลยอ่ะ โด แม่ง มาฟาร์มป่าเราทำไมวะ
เดินตามโชคชะตา
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
เออ สำเร็จแน่ อืม รู้สึกว่าเกมนี้นี่จะเป็นการไฟท์แบบ
ฟ้าอารามขึ้นครองแทน
เอ่อ สองต่อสามนะครับ ไฟไอแมตช์นี้นะครับ
เป็น
มา มันมาเล่นกูอีกแล้ว
กรอบคือชีวิตข้า
อย่าใจเย็นสัตว์
แผ่นดินจงเจริญแช่งพวกเจ้า
เกลียดจังเลยอันติเตียวเซียน ตอนเราเล่นเรายังไม่ครอบใครได้เลยนะ เรายังไม่เคยครอบใครเลยนะ ตอนเราเล่นเตียวเซียน เฮ้ย นี่เราสาบาน จริงๆโอ้เราพูดจริง
เดินตามโชคชะตา แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
สำเร็จแน่ครับ เชื่อใจผมสำเร็จ ถ้าไม่เชื่อใจก็นั่นแหละ
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้วฟ้าอารามขึ้นครองแทน พ่อบุญธรรม ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่งขอ
โอ้ย
สาปแช่งพวกเจ้า
ตันกูจังเลย ตันมันแล้วปั่นดิ ตันเลย เอ้า กวนอูทำอะไรเนี่ย
อันนี้ข้าสิ้นบุญแล้ว
มึงทำอะไรมึง
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้วฟ้าอารามขึ้นครองแทน
ชิบหายเธอกวนอูเว้ย
พ่อบุญธรรมกรอบคือชีวิตข้า
ไม่ยอมตันด้วยกวนอู
แผ่นดินจงเจริญ
ชีวิต ชีวิต
หอคอยยิงฝ่ายศัตรูได้ถูกทำลาย
ชีวิต <laughs> ล้างศพโอ้ the fuck โอ้ ไปล้างต่อเถอะ ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องมาเล่นเถอะ
เดินตามโชคชะตา
จริงๆอ่ะ
แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
ไปล้างต่อเถอะพี่ ไม่ต้อง อย่าเพิ่งมาเล่นเลย ถ้าจะขนาดนี้
กรอบคือชีวิตข้าแผ่นดินจงเจริญ
เจริญละมึง เจริญไหมล่ะ แหลกซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เร็วเร็วเร็ว เราวิ่งเร็ว เฮ้ย มันไฟมันไฟ
ทั้งหมดฟังคำสั่ง
ลุมมันไฟ อืม อืม เก็บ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 
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว
อืมยังทัน
ฟ้าอารามขึ้นคลองแทน
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว ฟ้ารามขึ้นครองแทน เท่ มีไฟขึ้นหัว เขายังไม่ได้แปลให้เลยนะว่ามันทำอะไรได้
ตามโชคชะตา
เอ้ย
แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
ชิบหาย ห่วงเย่อิงมา
พ่อบุญธรรมข้าขอโทษ
ไม่ ไม่อย่า
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
อย่า แลก
ข้าขอ
ไอ้เหี้ย
สาปแช่งพวกเจ้า
เออลืมไปคืนชีพได้มี มีไฟ
ทำไม
คนฝ่ายศัตรูได้ถูกฟันบนหลังม้า
เป็นเช่นนี้
มานี่ ไปไหน เตียวเซียน ลาดช็อต
คือชีวิตข้าแผ่นดินจงเจริญ
ไงล่ะมึง โอ้ดีนะมีพลังของมารไฟช่วยชีวิตไว้ ไม่งั้นตายแล้ว ตายแน่นอน อุ๊ย เจ็บ โอ้โห เกือบตายจริงแล้วไหมล่ะ อื้อหือ
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้วฟ้าอารามขึ้นคลองแทน
ให้เราไปลาดเพื่อนได้ยังไง ไม่ดี เมื่อกี้ไม่ดี เติมบัฟไฟฟ้า เติมบัฟ เติมบัฟสายฟ้า
ผู้บัญชาการฝ่ายเราตายแล้วหอคอยยิงฝ่ายศัตรูได้ถูกทำลาย
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
แม่ทัพฝ่ายเราได้ส่งทหารเหนือชั้น หอคอยยิงฝ่ายเราได้ถูกทำลาย
เดินตามโชคชะตา แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ พ่อบุญธรรม
ตายซะมึง จะครอบกูใช่ไหมกูรู้ ไม่ต้องไม่ต้อง แต่เขาจะพุ่งไปไหนวะพุ่งชนกำแพง อือฮึ
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว ฟ้าอารามขึ้นคลองแทน
ฟ้ากรามขึ้นคลองเทิน เป็นไงอลามไหมล่ะมึง ไฟติด <laughs> ไฟติดตรงเลือดเนี่ย ตรงค่า เอช พี เนี่ย
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
การยิงศัตรูตายแล้ว
ครอบ ครอบกวนอูใช่ไหม <laughs> เราครอบแค่กวนอูนะครับไม่โดนเรานะครับ ก็เลย
หอคอยยิงฝ่ายศัตรูได้ถูกทำลาย
ลาก่อยนะฮะ
แม่ทัพฝ่ายเราได้ส่งทหารเหนือชั้น
เกราะคือชีวิตข้า แผ่นดินจงเจริญ
Victory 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 ตือดึง เอาละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ซื้อเกียร์ในคลิปจ้า